มาทุกคนมื้อเที่ยงวันนี้ราดหน้าเส้นใหญ่ดู
ที่เนี่ยเขาล่ามาจะช่วงนี้
ดูสีสันแซ่บมากเนี่ยขอบอก
คนเขียวอยู่ที่เราใส่
ดูสี มาชิมเลยทุกคนมื้อเที่ยงแล้ว รสชาติเผ็ดมาก ดู ดูสี ดูสีสัน หนืดไปนิดนึง ขาดความร้อนอ่ะมันไม่ร้อนอ่ะ
ไม่ค่อยร้อนแล้วเนาะ
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อน
อืม แต่ปรุงมาแซ่บมาก ทุกคน
อร่อยว่ะต้องเคี้ยวเคี้ยว
อืม อร่อย
เอาไหม
อืม
บ้า
เดี๋ยวกินไปก่อน
ได้ไปซื้อเพิ่มอีก
แซ่บมาก
ไม่ต้องราด
อืม
โอ๊ะ เดี๋ยวแกกินสองลูกที่เหลือนะ อืมแต่แม่ไปเจอไม่กินแต่ราดหน้า
เออ
อืม
อืม
ของหมูของ
เออ
ผลไม้
อืม อืม อร่อยมาก ทุกคน มื้อเที่ยงรสเด็ด ราดหน้า เผ็ดมากตอนนี้เริ่มเผ็ดปาก เป็นราดหน้าเส้นใหญ่หมู เผ็ด จัดจ้าน อยากจะบอก เดี๋ยวเซฮายขอตัวกินก่อนเด้อทุกคน พบเจอกันผ่านคลิปวิดีโอเด้อ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามคลิป ข้าวจานโตวันนี้ขอตัวก่อนบ๊ายบาย
แรงเนี่ย
อืม